She knows loyalty, determination, power, integrity, risk.
นับว่าเป็นซีรีส์ยอดฮิตอีกเรื่องเลยก็ว่าได้สำหรับ Madam Secretary หลังจากผ่านเรื่องราวมากมายมาแล้วทั้งสองซีซั่น
She knows everything but politics. The U S Secretary of State, Elizabeth
ดรอลิซาเบธแมคคอร์ดก็ไม่ย่อท้อและพร้อมรับมือกับปัญหาใหม่ที่กำลังจะใกล้เข้ามาในซีซั่นที่ สาม
ถ้าเราเป็นพันธมิตรกับชาติต่างๆ เพื่อจะรักษาอำนาจบนเวทีโลก ถามจริงๆเถอะ งั้นเราต่างจากจีนหรือว่ารัสเซียยังไง
Madam Secretary ว่าด้วยเรื่องของดรอลิซาเบธแมคคอร์ดเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เก่าที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ โดยเธอมีหน้าที่คอยเจรจาแก้ปัญหาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกประเทศ
ถึงเวลาของสันติภาพแล้วเพื่อน
มันจะเกิดก็ต่อเมื่อฉันตัดสินว่าถึงเวลาเท่านั้น จับมันทั้งคู่ ไม่ ปืนลงไม่วางปืนลง
หลังจากผ่านเรื่องราวอันตึงเครียดมามากมายแล้วในซีซั่นที่ สอง กลับมาคราวนี้อลิซาเบธต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ที่คาดไม่ถึง เมื่อครอบครัวของเธอรวมถึงตัวเธอ ถูกใครบางคนสะกดรอยตาม ดังนั้นครั้งนี้นอกจากงานรัฐแล้ว เธอเองก็ต้องสืบหาตัวคนที่คอยระรานครอบครัวไปด้วย
เฮนรี่ยังอยู่ไหม เฮนรี่
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นผลงานของบาบาร่าฮอลล์ที่ได้ดาราคุณภาพอย่างมอร์แกนฟรีแมนมาร่วมสร้าง ซึ่งในซีซั่น สาม ก็ยังคงได้นักแสดงเจ้าเก่าตั้งแต่ซีซั่นแรกอย่างเทียริโอนีทิมเดลี่ และคีธคาราดีน มาแสดงนำเหมือนเดิม
ประธานาธิบดีลินดอนจอห์นสันพูดไว้ตอนลงนามกฎหมายสิทธิพลเมืองปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เสี่ยงอนาคตการเมืองของพรรคเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง งั้นประธานาธิบดีจะมีไว้ทำบ้าอะไร
ในซีซั่นที่ สาม เนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะอลิซาเบธจะต้องเจอกับปัญหาที่ใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือปัญหาที่เกิดกับครอบครัว แต่ในทุกๆตอนก็ยังคงมีความตลกเบาสมองอันเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์แทรกอยู่ด้วย นอกจากนั้นนี่ยังเป็นอีกซีซั่นที่เรียกเรตติ้งไปได้ไม่น้อย จนทางค่ายออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าจะมีซีซั่นที่ สี่ อย่างแน่นอนแต่จนกว่าจะถึงซีซั่นต่อไป อลิซาเบธจะสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดที่เธอต้องเจอในซีซั่นที่ สาม ได้อย่างไร ก็ต้องคอยติดตามชมและเอาใจช่วยเธอกันใน Madam Secretary ทาง โมโน ยี่สิบเก้า
ผมคือแอลจีเรีย ประหารคนทรยศซะ
อย่าทำแบบนี้เลยค่ะท่าน อย่า
ไปบอกดาวตันว่าผมไม่รับข้อตกลงและฮัดดาดไม่มีวันออกจากอัลจาซาเด็ดขาด